สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับ มันจะเป็นตลาดขายของเก่าของโบราณ แล้วก็ เอ่อพวกอะไรรถยนต์อะไรพวกนี้ครับ จะอยู่โซนตลาดไทเอ่อด้านหลังตลาดไอยาลานะครับ ครับ จะมีของเก่าของโบราณของสะสมเยอะเลย ถ้าใครพอมีเวลาก็มาเดินเล่นได้ครับ ชิวๆครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เย็นๆดีครับครึ้มๆหน่อยเหมือนฝนจะตก นะครับ จะมีร้านประจำปออยู่ร้านหนึ่งครับ จะเป็นร้านขายพวกอุปกรณ์ เอ่อเกี่ยวกับมีด นะครับ แต่จำซอยไม่ได้น่าจะอยู่ซอยแบบซอยที่สามที่สี่นี่แหละครับ ช่วงนี้ร้านก็จะน้อยๆหน่อยครับ เพราะว่ามีการปรับปรุงพื้นที่ แล้วก็ช่วงนี้ ฝนตกด้วย ตั้งท่าจะตกอีกแล้วเนี่ย ร้านบางร้านก็เริ่มทยอยเก็บกันบ้างแล้วครับ เนี่ยตอนนี้ก็มีของเก่าเยอะเลย มีมีดวิกตอรินอกด้วย อุปกรณ์พวกนี้น่าสนใจครับ พระเครื่องก็มีครับ เยอะแยะเลย เนี่ย อย่างนี้ก็มีเล็กๆน้อยๆ อันนี้ตรงนี้จะเป็นร้านที่ปอมาดูมีดมือสองประจำ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขากำลังเก็บหรือกำลังจะตั้งนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยวนมาดูใหม่ แล้วก็ร้านนี้ก็เป็นร้านขายพวกของเอ่อจิปาถะครับ ของสะสมเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับปอก็มาดูบ่อย ร้านประจำ เดี๋ยวเดินเล่นไปก่อน รอก่อน ไม่รู้จะตกหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวแวะซื้อเมี่ยงคำร้านประจำก่อนครับ ร้านนี้ต้องมาซื้อทุกครั้งเวลามาคลองถม เอาสองถุงครับลุง
ได้เลยครับลูกไส้ติดน้ำมันดีเลยครับหนุ่มเอ้ยช่วยเหลือลุงหน่อยลุงเอาไปตอนนี้เจ้าที่ตามแน่
ครับ <laughs> แม่มาซื้อลุงทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ไม่ใช่มันมันลมไอ้ไอ้นั่นไอ้ลมไอ้ฝนมันมาลูก
ไม่น่าจะหนักนะ ดูแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หมดแป๊บเดียว
จ้าจ้าขอบคุณมากลูกเอ้ยลุงกลับไม่ได้ตอนนี้ไอ้เจ้านี่มันตาม
ครับผม ครับ
หยอกเล่นลุงนะ
ตามมากินได้ครับร้านนี้อร่อยมากมาทุกอาทิตย์เลยครับ
ครับผม สงสารลุงนะลูกไอ้ลุงแก่แล้วอีกหน่อยก็ไปแล้วลูก
ถุงละสามสิบสองถุงห้าสิบบาทมีสองไม้
จ้าหรืออยากแพ็กไปเพิ่มอีกก็ได้แล้วแต่
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะลูกนะขอให้เจริญเจริญลูกไอ้
ครับ
ลองลอง
นี่ครับร้านน้าประจำครับมาดูประจำครับแต่ไม่ค่อยได้ซื้อแล้วครับดูอย่างเดียว เริ่มตั้งร้านแล้วครับ นึกว่าจะเก็บหนีฝนซะแล้วดูเมฆก็ โอ้โห ดำมาเลย เสียวมากเหมือนกันครับเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกอยู่เงี้ยครับ
ตัวเล็กอ่ะ
รอครับรอดู
แบบว่าไม่ผิดกฎไง
หรือว่าจะโดนไกลๆสักตัว
มันมีขาขาดมีแต่หาไม่เจอ
ก็ไปเล็มอะไรเล่นที่บ้านซะหน่อย
มีมีนะ
งานดีนะครับ
ที่เป็นขาขาด
กรรไกรซอยกรรไกรตัด
แพงเลยก็มีนะกรรไกร กรรไกรเทพ
นี่กรรไกรเทพ จับแล้ว รู้เลยว่า งานดีครับหนาปึก
อันนี้ตุ๊กตาคู่ ตัวนี้มีเลน มีเลนอยู่สองตัว
นี่ โพสติลครับทันโตะสวยด้วย โพสติลตัวนี้อันนี้แท้ใช่ไหมครับโทษที
ไม่แท้ไม่แท้ครับห้าร้อย
ไม่แท้ใช่ไหม อ๋อ นี่ครับโพสติลซัม
แท้แบนเนตแท้
อ่านี่โพสติลสำเนาโอ้แต่งานสวยนะ เนี่ยครับ สนใจมาได้
ขายฝนตกราคาถูกนะเนี่ยปกติขายตัวเราสองร้อยนะ
ขอบคุณครับ
ฝนตกราคาฝนตกชั่วโมงนี้ ลดราคาเซลล์ เออราคาเซลล์
นี่มีไคเซอร์ด้วยด้ามไทเทเนียม
แท้
พ่นไฟมาด้วย
อ่า
สวยใช่
จี อาร์ เค ที
เออมีบางมีบางใบตรงนี้ด้วย
จี อาร์เคที
กันนิ้ว
แบนเนตปั๊บ ดูป่ะ
ตัวนี้เป็น frame lock นะครับ ไคเซอร์ตัวนี้เอ่อเหล็ก เหล็กเป็น เอ่ออะไรเนี่ย เค ไอ สี่ศูนย์หนึ่ง ซี ทู ขนาดกำลังดีครับ เลเทอร์แมนตัวนี้ ใครสนใจมาได้
รีบาร์ เวฟ
แน่นๆเลย
เบอร์ ทู
Benchmade มีอีกไหมครับ
หมดแล้วขายไปแล้วแบนเมดขายใบหยัก ขายไปแล้ว
อ๋อที่ด้ามอลูมิเนียมป่ะสีเขียวๆโอ้ตัวนั้นไปแล้วอันนี้ก็
ใช่ใช่
Benchmade
ขึ้นได้แล้วไม่ต้องทิ้ง
บางๆเลยตัวนี้ เอ่อตัวนี้เป็นล็อกไปอ๋อแบบนี้ เอออันนี้ใช้งานได้ทั้งคนถนัดซ้ายถนัดขวานะครับ กลับคลิปได้สองสองสองฝั่ง มีตัวล็อกก็
ครับ
ปลดได้สองฝั่งเหมือนกัน สองนิ้วปลดครับ
นายไปหาห่วงมาหน่อยนะห่วงไม่มี มางั้นเลยไม่มีห่วง
Benchmade มีบัค ซี อาร์ เค ที รุ่นนี้ นี่ครับ นะ หนาๆเลย นะครับ มีดสวยๆแปลกๆเยอะนะ ลองดู นี่ Victorinox Venture เออนี่มีประกับไม้ด้วย ตัวนี้เท่าไหร่ครับนะ
ตัวนั้นพันห้าครับ
พันห้านี่ Victorinox ตัวนี้ด้ามเป็นประกับไม้นะครับ อ่ามีตัวนี้ด้วยนี่ เก่าๆเลย สภาพสวยมาก แทบไม่มีรอยถลอกเลยตรงตรงประกับ นะครับ
นี่งานแท้นะลื่นมาก
ไอตัวซ้อม เนี่ยมีบาริซองด้วยเป็นมีดซ้อมนะครับไม่มีคมนะครับ งามเลยน้ำหนักดีด้วย นี่ไปพอมี skill พอมี skill <laughs> เนี่ย นี่น่าสนใจครับสองตัวนี้ นี่ นี่ช้อนส้อมเอาไว้พก camping สาย camping มีช้อน เอาออกมาปุ๊บ นี่ส้อม อ๋อประกับมันมันแยกออกจากกันได้นะ แยกออกจากกันได้ดึงออกมาแล้วก็เป็น ช้อนข้างหนึ่งส้อมข้างหนึ่งเนี่ย เป็นช้อน ข้างแล้วก็เป็นส้อม
ได้สามร้อยของพี่ที่ไหน
เนี่ย เฟี้ยวฟ้าว มีเหล็ก มีดดามัสกัสด้วยแต่เป็นแบบกัดลายนะครับไม่ใช่ดามัสกัสแท้แต่สวยมากลายสวย feeling ใกล้เคียงเลย ขนาดกำลังดีเลยพกพา สวยงาม เดี๋ยวไม่โฟกัสเลย
ไม่เมื่อกี้เอาแบงค์ร้อยแลกแบงค์อะไรไป
นี่ครับ นั่งคุยกันนะแล้วสักพักโดนตกไปแล้วสามตัว Benchmade Osborne Design หนึ่ง แล้วก็เอ่อ Victorinox สองตัวนะครับ โดนไปแล้ว เดี๋ยวรีบจ่ายตังค์รีบไปก่อน อยู่ต่อเดี๋ยวโดนอีก เอาอะไรมาอีกเนี่ย ไม่เอาแล้วนี่ไม่เอาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเสียตังค์อีก <laughs> อยู่ต่อเดี๋ยวหมดตัว จ่ายตังค์ก่อนครับ ครับก็มีของเก่าของโบราณของวินเทจเยอะแยะไปหมดเลย มันเดินชิลดีครับ มาดูของอะไรพวกนี้ก็ก็โดนของเก่า ไปแต่งบ้านเรื่อยเลย เนี่ย เนี่ย แต่วันนี้ร้านจะน้อยหน่อยครับ เพราะว่าฝนมันเหมือนจะลงทำท่าจะลงเม็ดไง คนก็เลยกลัวกัน ร้านนี้ก็มีดาบโบราณขายด้วย มาดูกัน เครื่องรางของขลังอะไรมีหมดครับ กรอบรูป ยัน เครื่องใช้ไฟฟ้า พัดลมทีวี ตู้เย็น โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ สารพัดครับ แล้วก็จะมีโซนเสื้อผ้าผู้หญิง เต็มเลยฝั่งโน้น เสื้อผ้าวินเทจ ของจากญี่ปุ่นก็มีครับ พวกเครื่องใช้หม้อไหกะละมัง นะครับ ถ้วยชาม นี่อุปกรณ์ช่าง ของเล่นเก่า อุปกรณ์แต่งรถ ทั้งใหม่ทั้งเก่ามีหมด หลอดไฟเก้าอี้พับ เก้าอี้แคมปิ้ง นี่ก็เป็นร้านเสื้อผ้าอุปกรณ์ทหาร มีหลายอย่างเลย มีแก้ว มีแพดติดตีนตุ๊กแกด้วย นะครับ นี่ลายสวยนะเนี่ย เป็นแบบยางก็มี เป็นแบบเอ่อผ้าเย็บก็มี มีห้าหนึ่งหนึ่งด้วย <laughs> Under Armour ก็มี อุปกรณ์มีดกระเป๋า เข็มขัด เนี่ยฮะ ของแคมปิ้ง มี Victorinox ก็มีเนี่ย ส่วนใหญ่ตลาดขายของเก่าก็ Victorinox จะเยอะครับ พวกเอ่ออุปกรณ์ multitool นะครับ เวนเจอร์อะไรพวกนี้ครับ Leatherman Leatherman ก็เห็นบ้างปะปาย Kershaw เนี่ย ไม่แน่ใจว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวสำเนา ครับ อันนี้ ขนาดกำลังดีครับ Kershaw ตัวนี้มีที่เปิดขวด ก็มีเอ่อเป็น pry bar ด้านหลัง มีดใบตายก็มี เออเบอร์มีซ็อก เสื้อ เชือก คอมเอ่อกล้องสองทางไกลอะไรพวกนี้มีหมด นี่จักรยานก็มีขาย นี่ครับ ของเก่า นี่งานแกะสลักสวยด้วย ช้าง เนี่ยโคมไฟสวยๆวินเทจเยอะแยะเลย สวยๆนั่นเลย ครับ ครับมี gift shop ก็ของเล่นด้วยเนี่ยรถเหล็กรถบังคับ นะครับ นะ ครับของเล่น ของจีนของญี่ปุ่นเยอะแยะไปหมดครับ ของก๊อปของเก๊ของเทียม มือหนึ่งมือสอง <laughs> มีหมด อันนี้ก็มาเดินดูของกินแล้วครับ เดี๋ยวจะซื้อไปกินที่บ้านละ ก็ประมาณนี้ครับคลิปแนะนำตลาดคลองถมตลาดไทครับว่ามีอะไรบ้าง น่าสนใจหลายอย่างครับ ก็ลองมาเดินดูได้มีทุกวันพฤหัสนะครับ ที่ตลาดไทฝั่งตลาดอายาลาครับผม เดี๋ยวอาจจะทำคลิปแยกอีกทีว่า เอ่อได้อะไรมาบ้างนะครับ รีวิวอีกทีว่าได้ ได้ของอะไรมาบ้าง <laughs> ประมาณนี้ครับผม